สวัสดีครับ พี่น้องชาว ยูทูบ ทุกท่านครับ อยู่กับผมช่อง สุริยันสายดันครับ นี่ครับมาดู ลูกพ่วงครับ ขายครับขาย ขายลูกพ่วง สามคันครับ นี่ครับดูสภาพ ยาง ยางนี้ใช้ได้นาน เหลือๆอืมข้างใต้ครับ ด้านล่างครับด้านล่าง สามขั้นครับน้อง ขายครับ ดำพอพอดีครับ ดำสามขั้นดำครับ รอรอหลังรอหลัง ล้อหลังก็ ใช้อีกนานๆเลยครับ ยางหลังยางหลัง ยางหลังเหลือเยอะ ข้างบนข้างบน เป็นป่า จอดไว้ในป่าเลยนะครับ เห็นกันบ้างไหมครับ ดูด้านหลังครับด้านหลัง หลังครับ เบื้องพื้นครับเบื้องพื้น พื้นก็สวย หูดัง ด้านล่าง ด้านหลัง ด้านข้างซ้ายครับ ยาง เท่ากันหมดทุกเส้นครับ ยางทอกันหมดครับพี่น้อง ยางดีๆเลย ยางข้างซ้ายครับ ลูกพ่วง สามข้างครับ ลูกพ่วงสามคานดำ ครับ แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่ใหญ่ ยาง ครับ ดูด้านล่างสักหน่อย ยางอะไรไม่มีครับ อืม ดูซอกดูมุม ลูกพ่วง สามคานดั้ม นะครับด้านหน้า ใครสนใจก็ เจ้าของเจ้าของเปิดขายที่ สามสิบห้าครับคันนี้ ลูกพ่วง สามสิบห้าครับ สนใจก็ติดต่อศูนย์ แปด สาม แปด สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สามครับ งั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ